สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกันกัน กัญจน์ เตียวสุวรรณนะครับ
ค่ะ ปีนี้อายุกี่ขวบแล้วคะ
22 ครับ
อ๋อแล้วปีนี้กันมีแผนทำอะไรบ้างในวันเกิด
ก็ปีนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับ ก็เป็นปีที่แฟนคลับเนี่ยมาจัดงานวันเกิดให้นะครับ ข้างหลัง ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีคนจัดงานวันเกิดนี้ให้ แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ของขวัญเยอะขนาดนี้ ก็จะมีทำบุญ แล้วก็จะมีมาไลฟ์ IG แกะของขวัญอันนี้ครับ
แล้วปีนี้มีเพื่อนๆมาร่วมงานวันเกิดไหม
คิดว่าน่าจะมีนะครับน่าจะมีพี่โทรุครับ พี่พาคินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วนอกจากไลฟ์แล้ววันเนี้ยกันมีเซอร์ไพรส์อะไรแฟนๆบ้างหรือเปล่า
อาจจะมีร้องเพลงให้แฟนคลับกับศิลปินท่านหนึ่งครับผม
เอ้ยพอบอกได้ไหมว่าใคร
เป็นคนญี่ปุ่นครับ
อ่าอยากจะบอกแฟนคลับที่ไม่ได้มาวันนี้บ้างไหม
ก็อยากจะ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณของขวัญที่ส่งมาทุกๆคนเลยครับ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่มาไม่ได้หรือติดปัญหาอะไรก็เดี๋ยวเรารอกันเจอกันปีหน้าดีกว่า ตอนที่สถานการณ์หรืออะไรมันดีขึ้นกว่านี้ครับผม
อืม
ก็ขอบคุณมากๆครับ
แล้วมาพูดถึง หลังจากนี้บ้างดีกว่ากันจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหม
ก็มีแน่นอนครับผมมีซีรีส์นะครับผมในบทบาทที่ แฟนๆเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน หรืออาจจะมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นก็รอติดตามชมกันเลยครับ
อืมแล้วปีหน้าเรามีความคาดหวังไหมว่าเราอ่ะมีแผนว่าเราอยากจะทำอะไรบ้าง
คาดหวังนะครับก็คาดหวัง กันอยากจะ ที่บอกว่ามีซีรีส์ก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยพยายามจะทำผลงานที่มันดีเนี่ยออกมาให้แฟนคลับเนี่ยรับชมกันครับผม
อืมแล้วเรามีเป้าหมายอะไรไหมแบบปีหน้าอย่างเช่นว่าเราแบบเออจะ มีแบบอาจจะแบบว่าแผนฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีแน่นอนครับเรื่องฟิตหุ่น เรื่องบ้านนะครับ เรื่องบ้านแฟนคลับนี้ก็อยากจะให้ บ้านเนี่ยเติบโตกันไป เขาเรียกว่าไงเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม อืมถ้าอยากเป็นแฟนคลับของกันกันต้องทำยังไงบ้าง
ก็สามารถเข้าไปที่ IG ผมได้เลยนะครับ แล้วก็ไปดูที่ไฮไลท์จะมี QR code ของบ้านกันอยู่นะครับ บ้านหลังนี้ก็จะคอยอัปเดตข่าวสารหรือกิจกรรมอะไรต่างๆ อย่างเช่นวันนี้นะครับผมก็เข้ามากันได้นะครับ ผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมหรือโอกาสอะไรต่างๆ ครับผม
อืมอะค่ะแล้วทำไมถึงต้องเป็นแฟนกันไหนบอกหน่อยสิที่มาของชื่อแฟนคลับ
ชื่อด้อมนะครับก็แฟนกันนะครับ ก็จะมี FANSGUN นะครับผมก็บ่งบอกถึงว่าทุกคนเนี่ยเป็นแฟนกันทุกคน แล้วก็มีให้ความสำคัญเนี่ยทุกคนเท่ากันรักกันครับอยู่กันเป็นครอบครัว
อื กันอยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่มาร่วมงานในวันนี้บ้าง
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ แม้ว่าเนี่ยสถานการณ์จะยังไม่ปกติก็ยังเสียสละเวลามานะครับ ผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ ผมไม่ต้องรักผมมากก็ได้แต่ว่ารักผมนานๆก็พอนะครับผม
โอเคค่ะแล้วสุดท้ายอยากให้กันฝาก ช่องทางการติดตามของตัวเองด้วยให้กับแฟนๆทุกคนค่ะ
Twitter IG Facebook TikTok กันกัน _HD ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม บ๊ายบาย